หูจักแต่กินบ่เคยคิดเออโอ้ยอีห่าพ่อมึงเอ้ยโอ้ยอีแสงมึงลุกแม่มาเฮ็ดได้อยู่ได้กินแม่นอนจนค่ำพุ่นหว่ามึงอ่ะมึงก็ขี้คร้านโพดจนสิเป็นหมูแล้ว
เออ
โอ้ยลุกลุก
เออ ลุกเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ยเนาะ
โอ้ยมึงสินอนเอาเนื้อเอาหนังหยังกระดอกกระเดี้ยแท้นับมือมันแฮ่งสิจ้อยขึ้นจ้อยขึ้นนะมึงนั่นน่ะอิหยังมึงเฮ็ดหยัง
เอาพระธาตุมาให้
เอาประทานมาให้
แม่น อันพระธาตุใส่ผัก
มึงก็ฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้แหม
เออ แล้วก็สิเฮ็ดซอยอยู่ดอก
บ่ว่าสินอนอย่างเดียวผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็เฮ็ดซั่นตั่วมึงสินอนหยังนอนกินบ้านกินเมืองมึงตินอนคักนอนแหน่แท้เวียกงานข้าวก็ฮู้จักนึ่งแหน่จานละล้างหรือยังอิหยังมึงสิเฮ็ดหยัง
เออ อันพระธาตุมันน้อยเปลี่ยนพระธาตุให้
เปลี่ยนพระธาตุ
อืม อันนี้มันเปื้อนเสียไปล้าง
ส่ำนี้บ่เวียกมึงน่ะ
เออสิมาช่วยดอกเฮ็ดไปก่อนแล้วนะ
โอ้มึงก็โพดดอกปานนั้นจมว่าผู้บ่าวบ่มักผู้บ่าวบ่มักมันสิมักจั่งใดมันสิได้จั่งใดได้ลูกได้ผัว นอนอย่างเดียวสแต็กแต่นอนน่ะล่ะมึงน่ะอิหยังมึงเฮ็ดหยัง
เอาพระธาตุมาให้ อันนั้นคือจิบ่พ่อดอกมันน้อย
มึงคือดูแต่เปลี่ยนพระธาตุแท้อีนี่ก็ได้
เออเห็นแล้วนะ เอา
ข้าวละหนึ่งแหน่จานก็ล้างแหน่
ล้างอยู่
แซ่เป็ดเป็ดแมงมันหัวเขียวโตเท่าไก่นี่จักหน่อยมันก็คาบอันพระธาตุมึงไปละอิหยังมึงเฮ็ดหยัง
เออบ่วงมันเปื้อนเสียไปล้าง
ล้างก็ไปล้างอีห่ามึงล้างให้มันสะอาดแหน่บ่มันให้กระลืดกระลาดมันเยิ้มอยู่โว้ยก็พูดก็พูดดอกสัวอิหยัง
ฮะ
มึงเฮ็ดหยัง
เออยันเจ้าเมื่อยปวดแอวสนอกเราจะก้มไหล่ก็เลยเอามาให้
คือดีแท้มึง
อืม
ย้านกูปวดหลังปวดเอวอยู่ตั่วล่ะ
เออ มัดหมู่บ้านนี่ก็บ่มีไผดีเท่าเจ้าดอก
นั่นละไผสิ
เจ้านี่เป็นไอ้เขยที่ดีแสนดีประเสริฐ
ดีประเสริฐ
แม่นจมเมาให้น้องเมียก็บ่เป็น
อืมกูจมไปซะละ
เออฮู้อยู่ว่าเจ้าก็ฮักขนาด
กูถามมึงดู
ยัง
มึงคือมึงเคยคิดร้ายกับกูบ่
บ่บ่ได้คิดดอก
บ่
อืม
บ่เคยคิดเล่นบ่
โอ้ที่คิดให้อย่างเจ้าเขาก็ฮักเจ้าแหละ
ฮักบ่เอาผักใหญ่แล้วเนี่ยไปล้าง
เออ
โอ้สูนี่จักแต่กินหูจักแต่กินบ่เคยคิดเออโอ้ยอีห่าพ่อมึงเอ้ยมึงมึงเฮ็ดหยังกูอีแสง
มันเฮีย มันเฮีย
เอออีห่ามึง